สวัสดีเพื่อนๆชาวตระกูลหลัวทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟานตอนที่ 1167 ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่โดเนทสนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากพูดคุย เพิ่มเติมกับเราหรือว่าแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจเนาะก็สามารถกดเข้าร่วมกลุ่มที่สร้างไว้ได้เนาะก็พ่อบ้านราชาปีศาจไทยแลนด์กับพ่อบ้านราชาปีศาจก็นั่นแหละครับเลือกได้เลยหรือว่าจะกดเข้าทั้ง2กลุ่มก็ได้ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับพิมพ์ในช่องค้นหาของ Google อทุทีครับพิมพ์ในช่องค้นหาของ Facebook ได้เลยครับมันจะขึ้น เอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้เราก็ไปเข้าสู่เนื้อหา 1167 กันเลยดีกว่า หลังจากที่การต่อสู้อันดุเดือดของจั่วฟานกับไปลียู่เทียนนั้นยังคงดำเนินไปในเวลานี้การที่พวกเขากำลังดวลเส้นทางวิถีแห่งดาบสวรรค์เตาแห่งดาบของทั้งสองคนดูเหมือนว่าจะพอๆกันทว่า ในขณะนี้ไปลียู่เทียนนั้นดูเหมือนว่าจะได้เปรียบเล็กน้อยและแล้วภายใต้กระบวนท่านี้จั่วฟานของเราที่ดูเสียเปรียบเป็นเหตุและผลทำให้ผู้คนจากจักรวรรดิดาราดาบเหล่าทหารและไปลีจิงเว่ยต่างก็ดีใจเป็นอย่างมากในขณะนั้นสายฟ้าจากดาบพลังของไปลียู่เทียนกำลังเล่นงานและไล่ผลักดันพลังของจั่วฟานแต่ทว่าจู่ๆคลื่นพลังสีดำที่ออกมาจากปานกระบี่ของจั่วฟานนั้นก็ได้ค่อยๆสัมผัสและท้ายสุดแล้วมันทำให้พลังที่บ้าคลั่งของดาบผ่าฟ้าไปลียู่เทียนนั้นค่อยๆหยุดลง มันหยุดนิ่งราวกับว่าเป็นก้อนหินที่ตกลงไปในน้ำคลื่นพลังโมเมนตัมที่พุ่งพล่านและบ้าคลั่งก่อนหน้านี้นั้นค่อยๆสงบลงจากนั้นท้ายสุดแล้วมันนั้นก็หยุดนิ่งราวกับว่าถูกฝังไว้ในช่องว่างอากาศสีดำของจั่วฟานและไม่มีแม้แต่การขยับเขยื้อนแม้แต่เม็ดเดียวเฮ้เกิดอะไรขึ้นกันนี่มันหมายความว่ายังไง ดวงตาของทุกคนในที่นี้นะครับต่างก็ ตกตะลึงเมื่อมองไปที่สายฟ้าที่ปล่อยออกมาจากไปลียู่เทียนก่อนหน้านี้เมื่อมันเข้าปะทะกับอากาศสีดำที่เปรียบประดุจดังหลุมดำมันก็ไม่ระเบิดหรือขยับอีกต่อไปได้แต่เพียงหยุดนิ่งทุกคนนั้นต่างก็รู้สึกตกตะลึงปานดาบที่สามารถทำลายได้แม้กระทั่งท้องฟ้าของบรรพบุรุษ ดาบผ่าฟ้าที่ว่ากันว่าตัดได้ทุกอย่างมันสามารถตัดดาวให้ร่วงหล่นออกมาแต่ คู่ต่อสู้ของเขานั้นกลับหยุดมันได้นี่มันหมายความว่ายังไง ด้วยพลังที่เหนือล้ำนะครับและรุนแรงของไปลียู่เทียนบอกได้เลยว่าปกติแล้วคู่ต่อสู้ของพวกเขานั้นใครก็ตามที่ต้องเผชิญหน้ากับภัยอันตรายและพลังที่เหนือล้ำอันรุนแรงและทรงพลังอย่างยิ่งยวดของดาบฟ้าฟ้า ดาบผ่าฟ้าของไปลียู่เทียนพวกเขานั้นจะต้องมักจะเหนื่อยกับการป้องกันพลังนี้ไม่มีใครสามารถหยุดมันแบบนี้ได้แม้กระทั่ง10ราชาดาบก็ตามแต่ตอนนี้มีผู้ชายคนหนึ่งสามารถทำแบบนั้นได้ทำให้คลื่นพลังดาบนี้นั้นไม่เคลื่อนไหวแม้แต่น้อย ทุกคนงงงวยนะครับหลายคนรู้สึกประหลาดใจบางคนก็สับสนมีเพียงแต่โอหยางหลิงเทียนที่นอนอยู่และเขานั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสค่อยๆยกร่างของตัวเองขึ้นและมองไปยังทิศทางบนท้องฟ้าเขาอดไม่ได้ที่จะส่ายหัวและยิ้มออกมาอนิจจาจัวฟานเจ้านี่เป็นอัจฉริยะเหลือเกินข้านั้นรู้สึกละอายใจจริงๆทั้งที่ข้านั้นฝึกฝนมานับพันปีแต่วันนี้นั้นเจ้ากลับเหนือล้ำกว่าข้านี่มันนั้นไม่ใช่สิ่งอื่นใด แต่เป็นเส้นทางวิถีแห่งดาบสวรรค์เฟิงเทียนเคนโดอย่างไม่ต้องสงสัย ดวงตาของเขารีลงนะครับเมื่อได้ยินเช่นนี้ไปลียู่เทียนนั้นจ้องมองไปที่จัวฟานอย่างจริงจังดูเหมือนว่าเขานั้นจะพอรู้แล้วและอดไม่ได้ที่จะหัวเราะชมเชยดีมากดีมากข้านั้นอยากเรียนรู้ทักษะของดาบต่างๆทั้ง5เล่มมานานแล้วแต่ในอดีตนั้นน่าเสียดายเหลือเกินที่ข้านั้นไม่สามารถเล่นได้แบบสุดกำลังเนื่องจากผู้ถือครองดาบเหล่านั้นอ่อนแอเกินไปวันนี้นับว่าข้านั้นโชคดี มาดูกันซิว่าเจ้านั้นจะให้อะไรกับข้าได้บ้างเอาล่ะตอนนี้พลังในการควบคุมผืนแผ่นฟ้าพลังแห่งสวรรค์และโลกของเจ้านั้นกำลังเสียเปรียบข้าเลยสงสัยว่าต่อไปกระบวนท่าที่กำลังจะโจมตีครั้งต่อไปเจ้านั้นสามารถหยุดได้ไหมฮ่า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  เสียงหัวเราะที่บ้าคลั่งนั้นดังไปในอากาศทั่วท้องฟ้าทันทีที่เขาพูดเช่นนั้นนะครับ ไปลียู่เทียนผู้อยู่ยงคงกระพันก็ไม่รอช้าโบกดาบผ่าฟ้าของตัวเองขึ้นท้องฟ้านะครับจากนั้นดาบยาวของเขาก็เปล่งเสียงออกมาเสียงดังกึกก้องและพลังโมเมนตัมที่น่าสะพรึงกลัวคลื่นพลังที่น่าสยดสยองมันล้อมรวมเข้ากัน ท้ายสุดแล้วตอนนี้สายฟ้ามหาศาลนะครับก็ได้ปรากฏขึ้น ทั่วทั้งสถานที่แห่งนี้และ พุ่งไปยังทิศทางด้านหน้าเพียงชั่วพริบตามันนั้นก็พุ่งออกมาราวกับดวงอาทิตย์ที่จะสามารถแผดเผาทุกสิ่งอย่างได้ หลังจากนั้นไปลียู่เทียนก็จ้องมองไปที่จัวฟานอย่างดุเดือดเขานั้นก็ได้กัดฟันและตะโกนออกมาเขากวัดแกว่งดาบไปข้างหน้าและฟันในทันทีจัวฟานเอาล่ะดาบของข้านั้นสามารถผ่าได้แม้กระทั่งท้องฟ้าและสามารถตัดได้แม้กระทั่งดวงตะวัน ข้าไม่รู้ว่าเจ้านั้นสามารถปิดผนึกและหยุดพลังดาบที่ไม่มีใครเทียบได้ของข้า ในกระบวนท่านี้ได้หรือไม่เอาล่ะมาดูกันฟุฟทันทีที่สิ้นเสียงนะครับ พร้อมกับพลังมหาศาลของสายฟ้าที่สามารถทำลายได้แม้กระทั่ง โลกใบนี้ดาบที่รุนแรงมันนั้นก็ได้กลายเป็นดาวตกคลื่นพลังดาบในชั่วพริบตานั้นมันพุ่งเข้ามาหาจัวฟานนอกจากปานพลังสีดำของจัวฟานก่อนหน้านี้นั้น บัดนี้นั้นมันก็ถูกการโจมตีที่รุนแรงนี้ของไปลียู่เทียนนะครับตูมและในเวลาถัดมานะครับเห็นได้ชัดเลยว่ามันก็แตกและกระจายไปสู่ความว่างเปล่าด้วยพลังทำลายที่น่ากลัวมันนั้นสามารถทำลายการโจมตีและพลังที่จั่วฟานปลดปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบราวกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้นั้นมันจะต้องหายไปต่อหน้าพลังดาบที่เหนือล้ำอย่างดาบผ่าฟ้าบวกกับเส้นทางวิถีแห่งดาบสวรรค์ไปหลียู่เทียนที่ปลดปล่อยพลังที่รุนแรงที่สุดของเขาออกมานั้นทำให้ผู้คนถึงกับต้องตกตะลึงเคล็ดวิชาก่อนหน้านี้ที่จั่วฟานได้ใช้หยุด เส้นทางวิถีแห่งสวรรค์ของไปลียู่เทียนบัดนี้มันใช้ไม่ได้ผลอีกแล้วในเวลานี้ผู้คนที่อยู่ด้านล่างนะครับมีชายคนหนึ่งพูดขึ้นในทันทีว่าไม่ เฟิงเทียนเคนโด ศิลปะ เส้นทางวิถีแห่งดาบสวรรค์ของเฟิงเทียนเคนโดนั้นมันเก่งในการปิดผนึกและหยุดการเคลื่อนไหวคู่ต่อสู้ยิ่งการเคลื่อนไหว ของดาบนั้น รุนแรงและสามารถยืดหยุ่นมากแค่ไหนมันก็ยิ่งง่ายต่อการสยบแต่คราวนี้นั้นแตกต่างออกไปดาบของไปลียู่เทียนในครั้งนี้นั้นมันคือพลังที่รุนแรงที่สุดมันนั้นคือปราณดาบเส้นทางวิถีแห่งสวรรค์ของดาบผ่าฟ้าที่แท้จริงเช่นนั้นแล้วมันจึงยากที่จะสยบพลังนี้ได้ แน่นอนในกระบวนท่านี้นั้นจั่วฟานของเรานั้นลำบากแน่นอน ท้ายสุดแล้วดาบที่เขาปล่อยออกมานั้นสามารถแยกได้แม้กระทั่งท้องฟ้าเขานั้นมีพลังที่รุนแรงทั้งดุร้ายและสามารถจัดการได้ทุกอย่าง ในเวลานี้หากผู้ใช้ศิลปะพลังของ เฟิงเทียนเคนโดนั้นไม่แข็งแกร่งยิ่งกว่าไปดียู่เทียนหลายเท่าตัวเกรงว่าจะไม่สามารถหยุดพลังที่บ้าคลั่งนี้ได้ เป็นเหตุและผลทำให้วันนี้นั้นนุ่มสยบแข็ง เฟิงเทียนเคนโดนั้นจึงมิอาจต้านทานการโจมตีที่บ้าคลั่งของไปลียู่เทียน ได้นั่นเองเมื่อได้ยินเช่นนี้นะครับตันจิงเซิงรู้สึกตกใจและขมวดคิ้วในทันทีแน่นอนครับในตอนนี้นับภาษาอะไรกับจั่วฟานที่จะสามารถหยุดได้เนื่องจากถ้าจั่วฟานจะสามารถหยุดการโจมตีนี้ได้นั้นเขาต้องแข็งแกร่งยิ่งกว่าไปลียู่เทียนหลายเท่าตัวไม่อย่างนั้นเฟิงเทียนเคนโด มันก็ไร้ความหมายหนุ่มสยบแข็งที่มิอาจใช้ได้เพราะว่าจั่วฟานในเวลานี้นั้นเขาก็ไม่ได้แข็งแกร่งไปกว่าไปลียู่เทียนพวกเขาที่มีพลังพอๆกันถึงแม้ว่าจั่วฟานของเรานั้นจะสามารถ ยืมพลังแห่งสวรรค์และโลกได้แต่ท้ายสุดแล้วมันก็ไม่พอมันจึงไม่สามารถจัดการหยุดการโจมตีที่รุนแรงและทรงพลังของเส้นทางวิถีแห่งดาบสวรรค์ของดาบผ่าฟ้าของไปลียู่เทียนได้นั่นเอง เมื่อได้ยินสิ่งนี้นะครับไปลีจิงเว่ยก็ยิ้มออกมาดวงตาของเขานั้นเป็นประกายเอาล่ะจั่วฟานเจ้านั้นเตรียมตัวตายได้เลยทว่านะครับตัดมาที่จั่วฟานอย่างไรก็ตามเขาไม่มีความหวาดกลัวเลยภายใต้ดาบที่เกี้ยวกาดนี้ในทางตรงกันข้ามเขานั้นกลับปล่อยรอยยิ้มที่ไม่แยแสออกมาและแล้วเขาก็โบกดาบศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองไปข้างหน้าในที่สุดคลื่นพลังก๊าซสีดำก็ค่อยๆออกมาและวนไปรอบๆความว่างเปล่าในที่สุดบัดนี้นั้น มันนั้นก็เกิดบางอย่างฟุบ ทันทีที่พื้นที่ทั้งหมดทันทีที่พื้นที่ความมืดทั้งหมดนะครับเคลื่อนตัวโดยการโบกดาบของจั่วฟานอย่างต่อเนื่อง ลมและเมฆก็ได้กระจัดกระจายขึ้นมาระหว่างสวรรค์และโลกบัดนี้พลังก๊าซสีดำที่จั่วฟานปล่อยออกมานั้นมันก็ได้ออกมานับไม่ถ้วนและมันก็ได้ปิดผนึกจากนั้นมันก็ได้รวมตัวกันบางสิ่งบางอย่างพลังที่แข็งแกร่งอดไม่ได้ที่จะทำให้ผู้คนนั้นรู้สึกแปลกใจนี่คือหนึ่งในพลังที่ เห็นแล้วก็สามารถรู้ได้เลยว่ามันเป็นพลังที่อยู่เหนือจุดสูงสุดของโลกใบนี้ทุกคนนั้นอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงทว่าอย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับไปลียู่เถียนเอาละครับเราจะมาดูกันว่าจั่วฟานนั้นจะสามารถเอาชนะกระบวนท่าที่บ้าคลั่งของไปลียู่เถียนก่อนหน้านี้ได้หรือไม่ ผู้คนด้านล่างที่รับชมการต่อสู้อันดุเดือดของคนทั้งสองบัดนี้นั้นพวกเขาก็ได้พูดกันแน่นอนครับนี่คือ5ราชาธรรมที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส เมื่อพูดถึงไปลียู่เถียนผู้ที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของ5ทวีปชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนั้นมันคงจะหายากไม่มีผู้ใดที่จะสามารถเทียบเคียงได้แต่ทว่าอย่างไรก็ตาม ไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยก่อนที่เขานั้นจะได้พบกับสัตว์ประหลาดตัวน้อยอย่างจั่วฟานเขานั้นแข็งแกร่งหนำซ้ำยังมีความฉลาดที่หาได้ยากยิ่งในโลกใบนี้ เขาสามารถเข้าใจทักษะดาบที่แข็งแกร่งที่สุดถึงสีอย่างเขาสามารถเข้าใจทักษะดาบที่แข็งแกร่งที่สุดถึง4อย่างได้หนำซ้ำยังไปถึงขั้นระดับวิถีแห่งดาบสวรรค์เข้าใจเต๋าแห่งดาบของดาบเล่มนั้น ดาบเล่มนั้นๆบัดนี้นั้น ดูเหมือนว่าจั่วฟานกำลังจะพลิกแพลงเส้นทางวิถีแห่งดาบสวรรค์กระบวนท่าดาบต่อไปใช่แล้วครับเมื่อเส้นทางวิถีแห่งดาบของดาบเฟิงเทียนเฟิงเทียนเคนโดไม่สามารถใช้หยุดการโจมตีที่ทรงพลังของไปลียู่เทียนได้อีกต่อไปบัดนี้นั้นจั่วฟานจึงตัดสินใจที่จะใช้เส้นทางวิถีแห่งดาบสวรรค์ของดาบเล่มต่อไปนั่นก็คือดาบฉงเทียนนั่นเอง ดาบฉงเทียนที่โดดเด่นเรื่องการทะลุทะลวงในเมื่อการสยบหรือการปิดผนึกไม่สามารถใช้กับไปลียู่เทียนได้เอาละต่อไปจั่วฟานจึงตัดสินใจใช้สิ่งนี้แทน ในเวลานี้นะครับโอหยางหลินเตียนนั้นก็ได้พยักหน้าและพูดคุยกับคนที่อยู่ด้านล่างพวกเขานั้นไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจั่วฟานนั้นจะได้มาถึงจุดที่เข้าใจทุกสิ่งอย่างเส้นทางวิถีแห่งดาบสวรรค์ไม่ใช่ผู้ใดก็จะสามารถเข้าใจได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชาของดาบฉงเทียนดูเหมือนว่ามันนั้นเหมือนกับถูกออกแบบมาเฉพาะสำหรับจั่วฟานเลยด้วยซ้ำไม่นึกมาก่อนเลยว่า เส้นทางวิถีแห่งดาบสวรรค์ของดาบฉงเทียนมันจะต้องทรงพลังมากขนาดไหน สูดหายใจเข้าลึกๆนะครับมองไปที่แสงส่องประกายที่ มองไปที่ด้านบนด้วยแสงที่เป็นประกายในฝั่งของซ่างกวนเฟยเซียงเองก็ยิ้มนะครับเมื่อเห็นการพูดของ โอจางหลิงเตียนแน่นอนครับเขาเห็นด้วยอย่างไม่ต้องสงสัยเอาล่ะต่อไปก็เป็นเส้นทางวิถีแห่งดาบเคล็ดวิชาดาบฉงเทียนมาดูกันดูเหมือนว่า ฉงเทียนนะครับหรือก็คือ ฉงเทียนเคนโดนี้นั้น ราวกับมันเกิดขึ้นมาเพื่อเป็นของจั่วฟานเลยไม่มีใครในโลกที่จะสามารถดึงพลังของดาบเล่มนี้ออกมาได้ดีกว่าจั่วฟานอีกต่อไปแล้วตูมและแล้วนะครับด้วยแรงปะทะกันของพลังไปลียู่เทียนตอนนี้พลังสีม่วงที่ยังคงพุ่งไปที่ทิศทางของจั่วฟานมันนั้นบุดุดดังอุกกาบาตมันเปรียบประดุจดังดาวตกที่สามารถทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้ามันได้จั่วฟานของเรานั้นยังคงไม่มีท่าทีที่แยแสและแล้วมีรอยยิ้มที่เย็นใจมีรอยยิ้มที่เย็นชาอยู่ที่มุมปากของจั่วฟาน จั่วฟานนั้นก็ได้เผยรอยยิ้มที่ชั่วร้ายจากนั้นแขนของกิเลนทะยานฟ้านั้นก็แปลกมากมันได้ส่งแสงสีแดงออกมาแถบสีแดงของ แขนจั่วฟานนะครับก็ได้ประสานเข้ากับ พลังของดาบฉงเทียนดูเหมือนว่ามันนั้นจะเข้ากันได้ดีเป็นอย่างมากยิ่งไปกว่านั้นก็คือในเวลานี้ด้วยการปลดปล่อยพลังจากแขนของกิเลนทะยานฟ้ามันทำให้ฉงเทียนเคนโดนั้นดูเหมือนว่าจะบ้าคลั่งมากยิ่งขึ้นมันก็หายเลือดมากกว่าเดิม ในเวลานี้จั่วฟานของเราจึงไม่รอช้าพูดขึ้นในทันทีว่าเอาล่ะ วิถีแห่งดาบสวรรค์ ฉงเทียนเคนโดทะลวงฟ้า ถึงแม้ว่าปราณดาบที่รุนแรงของไปลียู่เทียนพลังที่บ้าคลั่งนะครับตอนหน้านี้นั้นมันได้ไล่ต้อนและทำลายพื้นที่ความมืดของจั่วฟานไปหลายเปอร์เซ็นต์แต่จั่วฟานที่ยังคงไม่แยแสและสงบจากนั้นเขาที่ได้ปลดปล่อยท่า ฉงเทียนเจียนนะครับกระบวนท่าทะลวงฟ้าออกมานั้นก็ได้ปรากฏเป็นคลื่นพลังขนาดใหญ่นะครับ มันก็ได้พุ่งออกไปจั่วฟานที่แบบฟันดาบนะครับคลื่นพลังดาบที่พุ่งออกไปยังทิศทางของสายฟ้ามันก็ได้เข้าปะทะกันตูมและก็ได้เกิดเสียงโครมครามอยู่ในอากาศราวกับท้องฟ้านั้นมันจะถล่มลงมา เกือบจะไม่มีการหยุดชะงักนะครับเป็นเพียงเวลาครึ่งวินาทีท้ายสุดแล้วปานดาบสายฟ้าสีม่วงของไปลียู่เทียนนั้นก็แตกออกในความว่างเปล่าและหายไปในทันทีได้ยังไงกัน ผู้คนนะครับเหล่าทหารยามรวมไปถึงเสียงโห่ร้องเสียงเชียร์ก่อนหน้านี้ของทหารจากจักรวรรดิดาราดาบที่ส่งเสียงเชียร์ไปลียู่เทียนนั้นอดไม่ได้ที่จะรู้สึกโง่เขลาปานดาบที่ทรงพลังที่สุดของบรรพบุรุษดาบที่สามารถตัดได้ทุกอย่างฟาดฟันได้แม้กระทั่งท้องฟ้าทำลายได้แม้กระทั่งดวงอาทิตย์ปานดาบที่ทรงพลังที่สุดนี้มันนั้นกลับแตกออกง่ายได้มันเป็นไปได้อย่างไร อย่าว่าแต่พวกเขาเลยในเวลานี้แม้แต่เทียนซุนผู้ไร้พ่ายนะครับไปลียู่เทียนเองเขายังอดไม่ได้ที่จะต้องตกอยู่ในภวังค์ถึงแม้เขาจะรู้นะครับว่าเคล็ดวิชา เส้นทางวิถีแห่งสวรรค์ของดาบฉงเทียนจะไม่ธรรมดาแต่ในเวลานี้เขาเองก็มาถึงจุดสูงสุดของวิถีแห่งดาบสวรรค์ดาบผ่าฟ้าแล้วเช่นเดียวกันมันนั้นจะ ถูกทำลายได้อย่างง่ายดายในทันทีได้อย่างไรกันอย่างไรก็ตามเขาไม่มีเวลาที่จะได้สงสัยเนื่องจากในสมองของเขาที่กำลังพิจารณาและทำความเข้าใจพลังของจั่วฟานยังคงพุ่งเข้ามาต่อสิ่งนี้ทำให้เขาประหลาดใจมากยิ่งขึ้นปรากฏว่า ฉงเทียนเจี้ยนก่อนหน้านี้นะครับกระบวนท่าทะลวงฟ้าที่จั่วฟานปลดปล่อยออกมานั้นมันไม่เพียงแต่หักล้างหรือว่าทำลายปานดาบสายฟ้าของไปลียู่เถียนเท่านั้นนำซ้ำพลังของมันนั้นยังคงพุ่งต่อไปโดยไม่หยุดพุ่งไปยังทิศทางของไปลียู่เถียนที่สำคัญคือพลังของมันนั้นยังเหลืออีกเหลือเฟือบอกได้เลยว่าเขานั้นรู้สึกได้ทันทีเลยว่าพลังนี้นั้นน่ากลัว เขานั้นได้เพียงแต่ ไม่เชื่อนะครับและก็ร้องโหยหวนอยู่ในใจ เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏอยู่ตรงหน้าการเผชิญหน้ากับแรงกดดันอันทรงพลังของพลังดาบนี้เขานั้นรู้ได้ทันทีเลยว่าจะต้องใช้บางสิ่งบางอย่างเพื่อหยุดดาบนี้หรือป้องกันมิฉะนั้นแล้วเขาที่ ควรจะหลบหรือรับการโจมตีนี้หากเขาไม่ทำอะไรสักอย่างเกรงว่าตัวเองนั้นจะต้องได้รับอันตรายอย่างแน่นอนเมื่อเผชิญหน้ากับพลังดาบที่รุนแรงสามารถทะลวงได้แม้กระทั่งท้องนภานี้ไปลียู่เทียนนั้นได้เพียงแต่กัดฟันและเหวี่ยงดาบตัวเองไปข้างหน้าเขานั้นจำเป็นที่จะต้องป้องกันการโจมตีนี้ก่อนสัมผัส ตูมอย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่เขาไม่คาดไม่ฝันนั่นก็คือถึงแม้ว่าปราณดาบที่จั่วฟานฟาดฟันมานั้นที่พุ่งเข้ามามันจะถูกหยุดไว้ได้แต่มันเหนือความคาดหมายของเขาเป็นอย่างมากเนื่องจากบัดนี้นั้นแรงพลังที่แข็งแกร่งมันยังคงดันดาบของเขาแขนที่ได้หยุดพลังดาบนี้นั้นมันค่อยๆไม่สามารถหยุดความแข็งแกร่งของปราณดาบ และแล้วในที่สุดพลังดาบของจั่วฟานนั้นค่อยๆดันดาบของไปลียู่เทียนกลับเข้ามาที่หน้าอกของตัวเอง ตอนนี้ดาบผ่าฟ้านั้นอยู่ชิดติดกับหน้าอกของไปลียู่เทียนเขานั้นไม่สามารถยับยั้งร่างกายและพลังที่ทรงพลังนี้ได้ทำให้เขานั้นอดไม่ได้ที่จะยังคงตัวสั่นและตกใจเขาได้เพียงแต่เอนหลัง เขาเอนหลังอย่างสิ้นหวังนะครับเพื่อเสริมแรงให้กับตัวเองจากนั้นดันพลังที่เขาหยุดไว้ไปข้างหน้าอย่างสุดแรงและท้ายสุดแล้วเขานั้นทำได้เพียงแต่ เบี่ยงพลังไปยังทิศทางอื่น ในที่สุดนะครับท้ายสุดแล้วเขาก็สามารถหยุดมันไว้หยุดและก็เบี่ยงพลังดาบของจั่วฟานได้แต่มันนั้นค่อนข้างยากลำบากฟึบตูม บัดนี้นั้น พลังที่จั่วฟานได้ทำให้เขานั้นต้องตกอยู่ในสภาวะวิกฤตเขาที่ทำได้เพียงแต่เบี่ยงคลื่นพลังดาบนี้มันก็ได้พุ่งไปยังทิศทางอื่นเราก็จะได้เห็นเลยว่าในท้องฟ้ามันนั้นได้เกิดขึ้นมันได้เกิดทะเลที่สั่นไหวราวกับว่ามันมีหลุมขนาดใหญ่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นทำให้สายฟ้าของไปลียู่เทียนนั้นต้องสั่นสะท้าน มันนั้นยากที่จะหาที่ใดมาเปรียบเทียบได้หลุมขนาดใหญ่หากเขาโดนพลังนี้เข้าไปบอกได้เลยว่า คงจะได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างไม่ต้องสงสัยไปลียู่เทียนเห็นสิ่งนี้นะครับเขาอดไม่ได้ที่จะต้องตกตะลึงเช่นเดียวกันกับผู้คนด้านล่างที่ตกตะลึงบ้าน่ะบรรพบุรุษของพวกเขานั้น ไม่สามารถ หยุดมันได้อย่างง่ายดายงั้นเหรอพลังนี้เห็นได้ชัดเลยว่าจั่วฟานนั้นแข็งแกร่งและเหนือกว่า ในเวลานี้นะครับไปลียู่เทียนนั้นมองไปที่จั่วฟานจั่วฟานยังคงยืนอยู่ในระยะไกล หลังจากที่สังเกตเห็นแขนขวาของจั่วฟาน เขาที่จับดาบฉงเทียนที่กำลังประสานเข้ากับคลื่นพลังสีแดงของแขนกิเลนทะยานฟ้าราวกับว่าทั้งสองนั้นมันจะเป็นประหนึ่งอันเดียวกัน ก็จบไปแล้วนะครับเดี๋ยวต่อให้นิดนึง มันค้างก็ในฉากนี้จะเป็นการต่อสู้กับไปหลี่ยู่เทียนเนาะก็ นั่นแหละครับดาบที่จั่วฟานปล่อยออกมามันไม่เพียงแต่ทำลายไอ้ พลังสายฟ้าพลังปานของไปหลี่ยู่เทียนเนาะมันทำลายแล้วหนำซ้ำมันยังพุ่งต่อมาที่ไปหลี่ยู่เทียนอีกไปหลี่ยู่เทียนเนี่ยมันรู้ได้ทันทีว่าต้องป้องกันหรือว่าหลบการโจมตีนี้เนาะมันเลือกที่จะป้องกันใช้ดาบของตัวเองครับมารับ พลังดาบของจั่วฟาน ปุ๊บก็คือหยุดไว้ได้นะครับแต่มันหยุดแบบคือต้องทุ่มสุดแรงครับหยุดแบบแทบที่จะไม่ไหวครับแขนสั่นขาชาอะไรกันประมาณนั้นเนาะและในที่สุดพลังนั้นยังคงค่อยๆดันพลังของดันดาบของตัวเองจนดาบนะครับนึกออกใช่ไหมครับดันดาบเหมือนกับเวลาคนดวลดาบกันแล้วโดนกดดาบมาดาบนั้นก็มาที่หน้าอกของไปลียู่เทียนนะครับดาบผ่าฟ้าครับและเขาถึงกับต้องเอนหลังเหมือนกับการเหวี่ยงดาบเหวี่ยงหมัดไปข้างหลังเหวี่ยงดาบไปข้างหลังเพื่อที่เสริมแรงเขาเองต้องเอนหลังเพื่อที่จะดันพลังนี้ไปยังทิศทางอื่นนี่คือโคตรพลังของดาบฉงเทียนนะครับเส้นทางวิถีแห่งดาบวิถีแห่งดาบสวรรค์ฉงเทียนเคนโดน่ากลัวเป็นอย่างมากทะลวงฟ้าก็เนื่องจากนั่นแหละครับแต่ละดาบก็มีคุณสมบัติประจำตัวไม่เหมือนกันเนาะดาบใช้ในการผ่าทุกสิ่งอย่างดาบที่ใช้ในการ ทะลวงทุกสิ่งอย่างดาบที่ใช้สำหรับสยบทุกสิ่งอย่างปิดผนึกก็แต่ละดาบเอาละครับอันนี้แถมให้นะครับเป็น1168เนาะก็สำหรับใครที่ อันนี้แถมให้นะครับ1168เนาะย้ำอีกครั้งนี่คือแถมเมื่อกี้จบตอน1167เป็น1167ไปเป็นที่เรียบร้อยบวกกับพูดคุยอธิบายหลังคลิปไปแล้วก็นั่นแหละครับเผื่อเพื่อนๆท่านไหนค้างก็มาแถมให้1168เอาละครับไม่เป็นการเสียเวลา หลังจากเหตุการณ์นี้นะครับผู้คนที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ต่างก็ต้องตกตะลึงบ้าน่านี่ไม่เป็นความจริง ใบหน้าของเขาสั่นเทาอย่างรุนแรง และแล้วนะครับไปลีจิงเว่ยเองอดไม่ได้ที่จะถอยไปข้างหลังในทันทีเขากระวนกระวายและตกอยู่ในภวังค์บรรพบุรุษของเขาเนี่ยนะต่อสู้กับจั่วฟานแล้ว พ่ายแพ้แน่นอนครับเขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไปลียู่เทียนนั้นเสียเปรียบในกระบวนท่าการดวลก่อนหน้านี้มันเป็นไปได้ยังไงฝูงชนที่เหลือก็เชกเช่นเดียวกันทุกคนนั้นต่างก็ตกใจและไม่เชื่อในที่สุดไปลียู่เทียนผู้คงกระพันนั้นก็ได้ มีอาการที่ส่งออกมาชัดเจนนะครับว่าเขานั้นพ่ายแพ้ราบคาบในการดวลกระบวนท่าก่อนหน้านี้พวกเขาไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนถึงเรื่องนี้ ในฝั่งของจักรพรรดิ ในฝั่งองค์จักรพรรดิของจักรวรรดิดาราดาบเองก็จ้องมองไปกับเหตุการณ์นี้เขานั้นเข่าอ่อนและทรุดตัวลงในทันทีใบหน้าของเขานั้นเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกหากบรรพบุรุษของเขาไปลียู่เทียนพ่ายแพ้ รากฐานของดาวดาบนับพันปีมันก็จะต้องพังสลายลงอย่างไม่ต้องสงสัยแม้กระทั่งตันจิงเซิงและผู้คนอื่นๆนะครับที่ได้เชื่อมั่นในการเข้าร่วมกับจั่วฟานพวกเขานั้นเชื่อว่าจั่วฟานจะสามารถเอาชนะไปหลียู่เทียนได้แต่ไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่าจั่วฟานในวันนี้นั้นจะแข็งแกร่งได้มากขนาดนี้เขานั้นจัดการและแสดงให้เห็นแล้วว่าตัวเองนั้นทรงพลังยิ่งกว่าไปหลียู่เทียนบอกได้เลยในตอนนั้นการที่ไปหลียู่เทียนถ้าเขาไม่ได้ยกดาบผ่าฟ้ามาเพื่อปิดกั้นและป้องกันการโจมตีนี้ไปหลียู่เทียนนั้นจะเป็นอันตรายถึงชีวิตในทันที สัตว์ประหลาดน้อยของเราในวันนี้แข็งแกร่งมากๆแน่นอนครับ ถึงแม้พวกเขานั้นจะเข้าใจว่าจั่วฟานแข็งแกร่ง มีผู้คนมากมายที่ทางต้องโอดควรในเวลานี้นั้นตระกูลสร้างกวนอย่างสร้างกวนเฟยเซียงเขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกขมขื่นเนื่องจากพวกเขานั้นได้รับหน้าที่ดูแลดาบฉงเทียนมาเป็นเวลาหลายปีแล้วมันไร้ประโยชน์เทียบไม่ได้เลยกับจั่วฟานที่ฝึกฝนเส้นทางวิถีแห่งดาบฉงเทียนเคนโดเพียงแค่100 ปีพวกเขานั้นเทียบไม่ติดแน่นอนครับสร้างกวนเฟยหยุนเองก็ตกตะลึงเช่น กันเมื่อเห็นฉากนี้เขานั้นกลืนน้ำลายในทันทีตกอยู่ในภวังค์ บ้าน่าฉงเทียนเคนโดเส้นทางวิถีแห่งดาบมันแข็งแกร่งได้ขนาดนี้เลยงั้นเหรอทำไมข้าถึงไม่รู้มาก่อน มีเพียงกูซานตงนะครับซานซี่น้อยของเราเท่านั้นที่พยายามลุกขึ้นจากนั้นเช็ดเลือดมุมปากแน่นอนครับเขายิ้มและมองไปที่แขนของจั่วฟานใช่แล้วครับเคล็ดลับสำคัญนั่นก็คือ แขนของกิเลนทะยานฟ้านั่นเอง เขารู้ดีว่าเส้นทางวิถีแห่งดาบสวรรค์ของทุกๆเล่มนั้นต่างก็ทรงพลังแต่มันนั้นก็อาจจะอยู่ในระดับเดียวกันหรือเหนือกว่าไม่มากดังนั้นจั่วฟานของเขานะครับ ตัวทีครับดังนั้นพ่อของเขาจึงได้ตัดสินใจใช้กระบวนท่าประสานระหว่างแขนของกิเลนทะยานฟ้ากับดาบฉงเทียน ซึ่งทั้งสองนี้นั้นมันก็เข้ากันได้ดีเป็นอย่างมากด้วยการประสานของทั้งสองอย่างนี้ บอกได้เลยว่ามันดีงามมันดีงามเหมือนกับการที่ลงทุนเพียงแค่ครึ่งเดียวนะครับแต่ให้ผลลัพธ์ถึง2เท่านั่นเอง และแล้วนะครับสิ่งนี้นั้นเป็นเหตุและผลทำให้จั่วฟานของเรานั้นดีและเพราะสิ่งนี้นะครับทำให้ เคนโดหรือว่าวิถีแห่งดาบของจั่วฟานนั้นเหนือล้ำยิ่งกว่าผู้คนอื่นๆแน่นอนครับไม่ต้องพูดถึงแม้แต่ไปลียู่เทียนก็ไม่สามารถที่จะแข่งขันได้นั่นเองก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ในตอนนี้ทุกคนต่างก็ตกตะลึงกับภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเดี๋ยวเรามาดูในตอนหน้ากันว่าจั่วฟานจะสามารถปิดบัญชีได้ในตอนต่อไปเลยหรือเปล่าหรือท้ายสุดแล้วไปลียูเทียนมันยังเก็บไพ่ตายหรือไม้เด็ดอะไรไว้ก็มาติดตามได้ในตอนหน้าเนาะ1168ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมาจนถึงจุดๆนี้นะครับผิดพลาดประการใดขอไปไว้ณที่นี้ด้วยวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เร็วๆนี้กับ1168ไปลียูเทียนปะทะกับจั่วฟานอีกไม่กี่ตอนแล้วนะครับมันจะจบแล้ว เราก็จะได้รู้แล้วว่าจั่ว